สวัสดีครับ คลิปนี้นี่สิพาไปเอาของในน้ำครับ แต่บ่บอกว่าเป็นหยังครับ แต่ว่าครับ ลูกน้องนำหน้าไปแล้วครับ พาลั่นๆ ครับ อาจจะมีเสียงลมและกล้องสั่นเข้ามานำนะครับ ครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ยามมื้อแลงครับ ครับ เออ สิเลยโค้งซะล่ะ ประตูนั้นเรางงว่า เออ ซุมนี้เฮ็ดหยังว่าซั่น <laughs> นี่แหละครับ บ่มีผู้ใดรู้นะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เป็นคนดังปานนั้นนะครับ แล้วผมถ่ายคลิปแหละครับ บ่มีผู้ใดรู้หรอกครับ เข้าครับ เข้า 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 บรรยากาศครับ บ่ได้มาเที่ยวนะครับ บ่ได้มาเที่ยว จอดพี่ จอดพี่ เลี้ยว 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 เอาละ ให้เดาครับ ให้เดาว่าสิมาหยังครับ โอ้ย พอแล้วแหละ นี่ครับ บรรยากาศครับ งามแฮง นี่เห็นบ่หั่น ปลาครับ เริ่ม
เบิ่งครับ พาโดด
พักขี้โม้กันครับ กินน้ำกันบัดนี้ นี่นะครับ แม่อ้าย มาเบิ่งฝั่งนี้ ฮะ โอ้ย อ้ายก็บ่ลงคือกันเด้อ เลยว่าอ้ายลงน้ำบัดนี้ บ่มักเด้อเล่นน้ำ เหนียวตัว เหนียวตน
ข้อยเห็นงูแล้วข้อยละเกลียด ข้อยละอัน ย่านเลย
บรรยากาศครับ เบิ่งงามแฮง
งูสิงโด
อยู่ไส อยู่ไส
เพิ่นเอามาเนาะ แม่งตัวบักใหญ่ ให้เพิ่นเบิ่งท่ออยู่
เฮ้ย ท่อ
เบิ่งท่อรถเด้อครับ ท่อน้ำ
ดูครับ บรรยากาศงามแฮง
บ้านห้วยน้ำเย็น
ชี้นิ้วแหน่ ชี้นิ้วแหน่ ชี้นิ้วแหน่
ผู้ใดอยากมาก็มาเด้
บ่ได้มาเที่ยวนะครับ บ่ได้มาเที่ยว มีแนวเอาอยู่ครับ
มีเวียกมาเอาครับ
บ่ได้มาหลิ้นนำเด้อครับ
โอ้ย แน่นท้องแม่ง
คลิปนี้ก็สิมาฝากถึง แต่ว่าคันโทรศัพท์ตกน้ำนี่ก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดคือกันนะครับ ฮะ ผมก็สิมาเว้าถึงเรื่อง
นั่งปลายโพด
ผู้ปกครองนะครับ ก็ฝากไปถึงนำนะครับ ก็บ่คิดว่าสิเจอจั่งซี้ครับ ผมเข้าใจอยู่ครับว่ามีแต่คนซังผมครับ แต่ว่าผู้ใดสิซังก็ซ่างดอกครับ ผมก็เฮ็ดไปตามที่ผมเป็นนี่แหละ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากไว้คิดนำนะครับ สูเว้าหยังของสูติ ไปเข้าเนื้อ ไปเข้าเรื่องของเฮาครับบาดนี้ บรรยากาศในมื้อแลงครับ โอ้ย งามขนาด แต่ว่า
วิวไปแต่มาถ่ายรูปเด้อ
แต่เกิดว่าน้องนั้นนี่ใจก็ยกขึ้นซ้ายหนึ่งที เอาไอ้ดู
ความรักดี ความรักดีแล้วกัน
มาแล้วบ่มีผู้ใดลงครับบัดนี้
บอกว่าพี่เป็นเสือ เธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือ
ลงเอาให้แน่เต้ย เนี่ย สองสามอันนึง
หากูเปลี่ยนชุดมาเนี่ย
ถอดออกตัว
ถอดตั้งแต่เขาก็เห็นหำตัว เบิ่งดูพุ่น
เดี๋ยวมันมีปลาเถาะอยู่นี่
จุ่มยานดิ อะไรนี่นะ
นี่เด้อ ผู้ใดสนใจใส่เบ็ดมาใส่เด้อ ปลาหลายแฮง
โอ้ คุณน่ะปลาค่อน ปลาดุก ปลาค่อ
ปลาขี้ตั๋ว
ปลาขี้โม่
แต่ถามว่าน้ำเลิกบ่ บ่เลิกเด้นี่
บ่เลิก บ่เหลือแล้วครับ พี่น้อง
ไปลงไปเอาให้จักบึดแหน่ มาก็ได้ สิเลี้ยงน้ำโคกดอกไป
แม่ข่อยสิลา จังได๋ข่อยสิได้เมือแล้วเนี่ย มันค่ำ
มันค่ำมืดจริงอยู่ ลงอย่างนี้ ไปเที่ยวเล่นน้ำนะ เล่นดีเลยนี่
เอา ยามเล่นเนาะ บ่ได้แม่นยามอันนี้ เทื่อข่อยตะคริวกินค่ะ มันลุกบ่
เฮ็ดจั่งใดนี่ครับ เฮ็ดจั่งใดค่อยเยียวได้นี่ คอมเมนต์มาเลย เรือก็บ่มีนี่ เฮ็ดจั่งใดได้นี่ โอ้ ตาย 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 พู้นครับ จุ่มหนึ่ง
ยากจังซี่เด้
จุ่มหนึ่งอยู่พู้นครับ
เอาอันนั้นน่ะมาน่ะ ที่นอนเป่าลมน่ะมา ลอยลงเลย ว่ายไปว่ายไปจุ้ม
น้ำลึกบ่วะ
ลองเบิ่ง ไม่ได้วะ หาไม่ได้วะ แต่ว่าเลิกเติบเด้อ ตอนมันแห้งนะ
ฝากไปถึงนำนะครับ
โอ้ย
บ่อยากเอ่ยดอกครับ
พู้นน่ะ งูเลื้อยอยู่ ผู้ใดสิกล้าลงไปเอา
ไสงูน่ะ
พู้น เลื้อยเข้าฮูพู้นน่ะ
ขี้โม้อีหลีเด้
ข้อยเห็นแต่หัว นี่ จุ๊บเข้าไปเลย โอ้ ปลาหลายเด้นี่
อยู่ไสมีดอกบัววะ
สาทุ่งโบ
บ้าติ
อยากได้บ่ บ่ หม่องหั้นแฮงขี้ตมลม
อยู่ไส
แม่งขี้ตม
อยู่ไส
หน้ายายบัวพุ้นเด้ จะบ่เอาไปเอา
<laughs> ไปสิไป ไปเฮ็ดหยัง
ล่ะ หม่องง่ายๆ ติ ทุ่งบัว
ทุ่งบัวก็มีซะบ่
มี สองสามดอก เอาแต่สายบ่เอาดอก
ลงมานำกันเอาบ่
เอาบ่
เอา
เอากล้องตั้งมานี่
เออ เอาครับ ขออนุญาตเฮ็ดเวียกก่อนครับ อันนี้นะครับ ก็สิสรุปให้เบิ่งว่าได้บ่ได้แล้วครับ ก็ต้องเฮ็ดนะครับ เฮ็ดไปให้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เพิ่นอยากครับ ผู้เฒ่าเพิ่นอยาก ครับ นี่แหละครับ ผลสรุปเฮาลง <laughs> เอาแม่ เอาแม่ ไป ยังบ่พออยู่ครับ ผมใส่เกิบลงนี่ครับ เชื่อบ่ น้ำมันบ่ได้ลึกปานนั้นนะ นี่ครับ ลองรายการเอา ผู้ที่จับก็มาจับนะครับ น้ำบ่ได้ลึกนะครับ หน้าตาผมบ่ได้เปียกซ้ำ ผมบ่มักเล่นน้ำนะครับ แต่กี้ก็มักแฮงๆ แต่กี้ นี่ครับ สายบัวเฮา บัว มาเมีย โอ้ หมอนี่ เล่นน้ำผ่อนคลายไหม แต่ว่าอยู่นี่บ่เลิกอยู่เต้ย อยู่นี่แฮงบ่เลิกอยู่นี่ เออ อีหลีเต้ย เอามาใส่ตุ๊บเป็นประจำอยู่นี่คนเดียว ถามเขาเบิ่งหั่น เอาเสือวางไว้ บ่
ลงเหรอแม่ ปวดเหี่ยวนี่เหี่ยว
ดอกบัวครับ เอาไปให้ผู้สาว บ่ให้ดอก มีผู้สาวนำหมู่ ขอไปเอาอีกก่อนครับ ใส่เสื้อเต้ยนะ
นี่
ครับ นี่แหละครับ ผลสรุปเฮา เอา ผู้ใดไปซูมอีกบัดนี้ นี่นะครับ อันเมื่อกี้กับเพิ่นมาขอครับ เพิ่นคนทางไหนบ่ครับ มาขอว่า เพิ่นถามซื้อครับ ผมก็เลยบ่ซื้อให้เพิ่น <laughs> ผมก็เลยบ่ขายเพิ่น ผมก็เลยบอกว่า เอาไปโลดครับ ซั่นดอก แนวใดซอยเหลือกันได้ ผมก็ซอยครับ เฮ็ดความดีให้อยู่ เฮ็ดความดีอยู่ครับ แต่ว่าบ่ค่อยได้ดีปานใดดอก ไปไสก็ถืกด่าครับ บ่ได้โทษผู้ใดเด้อครับ บ่ได้โทษเทวดา บ่ได้โทษผู้ใดเด้อครับ มันก็คงมีกรรมของเจ้าของเองนั่นแหละ <laughs> นี่นะครับ ดอกบัวเฮา <laughs> ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ 10 นาทีพอดีครับ อยู่กับตากล้องครับ <laughs> อยู่กับลูกน้องครับ <laughs> นะ เห็นมึงยิง
บ่ มันสิถืกส่งลูกเปียก
<laughs> นี่นะครับ คลิปเล็กน้อยๆ จากทีมงานเฮาครับ ตะเว็นก็สิลงแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะ